ก็คือไม่ต้องไปปรับเขานะก็คือแบบว่าให้เล่นเป็นคอนเทนต์อะประมาณนี้
โอเคครับรับทราบ
เล่นเป็นคอนเทนต์อะส่งบทกันตักเตือนอะไรประมาณเนี้ย
ฮัลโหลครับอย่าจอดกลางทางนะครับ
ไม่ถูกนะครับอย่างเงี้ย
ฮัลโหลครับอย่าจอดกลางทางนะครับคุณหน้ากากกระทิงดุ
ชิดริมหน่อยครับชิดริมหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ จอดริมนะครับจอดริมหน่อย
ติดริมเลยครับ
อย่าจอดกลางทางนะครับมันขัดขวางจราจรคนอื่นนะครับ รู้จักข้างทางไหมข้างทางเอาจะซ้อนรถทำไมเนี่ยจอดข้างทางนะครับเกาะข้างทาง ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นมีรถเลยมันไม่ชนมันรถมันชนกันไม่ได้เหรอเข้ามาเนี่ย
น่าจะใช่ครับเป็นกระดาษหรือเปล่า
ไอ้นี่ขับกูไล่เลย กูไล่เลยเราต้องใช้การพูดคุยนะเราไม่ยิงนะ
ได้ครับได้ครับได้ จอดเลย
เฮ้ยจอดเลยครับจอดเลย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 
ข้างทางหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ จอดเลยนะคุณกำลังใช้คำผิดมาตรา212 224 2 3 6ในการขับรถมาตรา120ต่อชั่วโมงต่อ2กิโลเมตร ฮัลโหลครับฮัลโหลครับหยุดเอามันหนีนะมันหนีนะเราต้องต้อนมันนะ
326
ฮัลโหลครับคุณกำลังใช้เฮ้ยทำไมรถมันขับยากวะ
1 3 8 24 39 27 30 30
เฮ้ยมึงจะท่องสูตรกูทำไมเนี่ย
ขวาหน้าครับขวาหน้า
มึงจะท่องสูตรกูทำไมเนี่ยไอ้เวน มึงดูดิมึงดูทางดิมึงแจ้งทางเนี่ยฮัลโหลครับหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
จอดครับลุง
คุณ
ไม่จอดผมยิงไม่จอดผมยิง
คุณ
ผมต้องยิงแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าเขา
ยิงไม่ได้ครับยิงไม่ได้ครับเราคือตำรวจอยู่เอเราต้องต้อนจนกว่ารถเขาจะพังนะครับเราต้องใจเย็นนะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณทำผิดมาตราใช้ความเร็ว120ต่อกิโลเมตร140กว่ากิโลเมตรผิดมาตรา212ผิดมาตรานะครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับจอดดูครับจอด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 ไม่จอดผมยิงนะ ร้านนี้คือเราขู่แต่เราไม่ยิงจริงเราจะให้รถเขาพังก่อนรถจนกว่ารถเขาจะพัง
รับทราบครับ
อันนี้คือพวกที่แบบไม่ทำตามกฎหมายคืออันนี้พวกนี้จับได้
สวยครับจ่า
นะล้อหลอกล้อหลอก ล้อหลอกทำทรงขับเก่ง แล้วเมื่อไหร่รถมันจะพังวะรถมันอะ
น่าจะไม่ยอมนะครับ
เมื่อไหร่รถมันจะพังวะไงรถมันจะพังยากไหมง่ายไหม
ยากครับยากครับยาก
ใช่เหรอรถธรรมดานะ
เอาไงครับจ่าอย่างงี้
ใช่ครับ
ผมต้องตัดสินใจถามวอใหญ่เลยถามวอใหญ่เลยตัดสินใจด่วนเลย ว่าถ้าเราไล่เกิน5 นาทีต้องทำไง คุณภาษาต่อดิเฮ้ยมึงสาต่อดิมึงนั่งสามคนมึงเงียบเลย
ไล่เกิน5 นาทีทำไงครับ
เออมึงสาต่อดิ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ยิงครับยิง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 
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับถ้าไม่มีคุณไม่มีการหยุดการอย่างนี้ผมจะใช้การรุนแรงผมจะใช้ปืนยิงคุณนะ โอ้แม่งเอ้ยไม่เว้ยรถไม่ดีเว้ย รถไม่ดีเว้ย โคตรเซ็งเลยแม่ง
จำได้นะครับเพราะผมสีฟ้า
มันไม่ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณจำมันไว้แล้วกัน
โอเค
รถไม่ดี
จ้ะ
รถเราจะ
คดีหน้ากันคดีหน้ากันปล่อยไป ครั้งหน้าเราจะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วครับถ้าไม่เกิน5 นาทีเนี่ยเราจะยิงมันเลยนะเราไม่เอาให้มันรอด
ได้ครับได้
โอเคไหมรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ครับจ่า
แต่มันควักปืนยิงไม่ได้นะเมื่อกี้ควักไปแล้วอะ เอายิงได้เหรออ๋อนี่ไงเออ
ยิงได้ครับจ่า
มันยิงกันละไหนวะ
ต้องกดอีกทีหนึ่งครับ
นั่นไงไอ้นี่ใครจอดแล้วเนี่ย
คนนี้เขาตรงระเบียบนะครับ
อ๋อหมอนี่ว่ะอ๋อจอดตรงระเบียบเออ มีเรียบมี คนดูหงุดหงิดเรื่องอะไรครับก็มันไม่ให้ผมจับอะให้ผมทำไงอะ อันนี้จอดฟุตบาทจอดได้เหรอ
ครับ
แต่ตำรวจ ว่า เขาว่าห้ามจอดบนฟุตบาทเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ควรครับจ่าไม่ควรครับจ่า
ใช่เหรอ
เตือนนะตำรวจพวกเดียวกันต้องเตือนนะจ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ขวาผ่านตลอดนะผมให้ขวาผ่านตลอดนะ
โอเคครับโอเค
เอ้าเรียบร้อยครับ
ป่าไฟแดง
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ตรงนี้เขามีอะไรครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ข้างบน
ชิดข้างทางเลย ฮัลโหลครับคุณชิดข้างทางเลยนะคุณผิดมาตรา212 248 236 249 50นะครับใช้ความเร็วรถไม่มีเกินเหยียบเบรก120ต่อกิโลเมตรแล้วก็ใช้ความเร็วต่อเกิน50ชั่วโมงนะครับใช้ความเร็วสูงแล้วก็ฝ่าไฟแดงประมาณ3ไฟแดงนะครับรับทราบข้อกฎหมายนะครับคุณหัวทอง
อะไรนะครับขออีกที
ผมบอกคุณว่าคุณผิดมาตรา212 248 92 14นะครับใช้มาตรา ผิดในการทางกฎหมายทางการจราจร ใช้ความเร็ว120ต่อชั่วโมง50กิโลกรัมนะครับแล้วก็
ผมเพิ่งขับแค่60เอง
ฝ่าไฟแดง2ชั่วโมงเมื่อกี้ผมเครื่องผมตรวจจับครับนี่คุณกำลังเถียงเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่มีเครื่องตรวจเจ้าหน้าที่มีเครื่องตรวจจับครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
มันขึ้นครับมันขึ้น
เจ้าหน้าที่มีเครื่องตรวจจับนะครับนี่คุณกำลังเถียงเจ้าหน้าที่คำใดที่คุณพูดผมจะเอาไปขึ้นศาลในการคุณทำผิดกฎจราจรนะ
ศาลาเหรอครับขึ้นศาลา
ศาลครับ ศาลอาชญากรรมครับ
ตำรวจไล่ผมทำไมครับ
เดี๋ยวคุณโดนจับนะเมื่อกี้คุณทำอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะ
เมื่อกี้คุณตำรวจไล่ผมทำไม
คุณได้ผมเอ้าเฮ้ยคุณ จะเพิ่งคุณคุยเคสคุณไปเคลียร์เคสแล้วนี่คุณไปเคลียร์เคสแล้วนี่คุณไปเคลียร์เคสแล้วนี่ ผมถามคุณว่าคุณเนี่ยคุณจะยอมรับมาตรากฎหมายจราจรไหมหรือว่าคุณจะเป็นผู้กล้าโลกที่เหนือกฎหมาย
เสียค่าปรับเท่าไหร่ครับคุณตำรวจ
ค่าปรับผมคิดคนละ20 บาทผมมา4 คน ผมเอาคนละ20
เป็น
80 80
ผมวิ่งตามเขาไม่ทันเหรอ
ตามใบสั่งมัน 8,000 นะใบสั่ง 8,000 ผมเอา80
แต่ว่าอันนี้ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะว่าตักเตือน
นั้นคุณลองนี้ก่อนลองนี้มาเรามาคุยก่อนเรามาคุยก่อน
ได้ครับได้
เรามาคุยก่อน3 คน 4 คนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มาคุยกันก่อน 7 บาท
ไปได้ยังครับ
ถ้า7อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับขอเคลียร์ก่อนนะขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อน7 บาทเนี่ย7 บาทเนี่ยมันต้องมีคนนึงได้บาทเดียว
ได้ผมเองครับ
มีใครจะเสียสละได้บาทเดียวไหม
ผมเองครับผมเอง
คนไหนครับ คนไหนเสีย
ครับ
คนไหนเสียเดินไปขวามือคนไหนไม่เสียเดินไปซ้ายมือ อ่ะโอเคไม่เสียสักคนนั่นก็ต้องโอยน้อยออกแล้วล่ะ
ครับไม่เสียเสียงเอกฉันท์
นั่นก็ต้องน้อยโอยน้อยออกแล้วล่ะ คนไหนจะเอา2 บาทคนไหนจะเอาบาทเดียว คนไหนจะเอาบาทเดียว
ผมเองครับ
ครับหมวกขาว
เอาหมวกขาวบาทเดียวโอเครู้เรื่องเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
มา7 บาทคุณกิฟคุณกิฟเงินมาให้คุณหมวกแดงเลย
เหลือ3 บาทแล้วโดนถ่ายไปเมื่อกี้
เอาไม่ได้ครับไม่ได้นะครับผมนะผมออกใบสั่งนะผมออกใบสั่งนะผมลดมา7 บาทจาก80 บาทผมลดให้70 บาทแล้ว7 บาทแล้วนะ
เลขอะไรครับ
ให้คุณหมวกขาวเลยให้คุณกิฟให้หมวกขาวเลย หมวกขาวเลย
ตรงไหนครับ56ครับ
แล้วก็อย่าทำอีกนะครับไม่งั้นผมจะจับคุณอีกรอบนะครับแล้วบินถ้าคุณทำครั้งผิดขอต้องไปบินมันจะคูณ2นะครับในมาตรานี้นะ ถือว่าผมถือว่าผมเตือนคุณเป็นครั้งแรกนะ โอเคไหม คุณรู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับผมคุณตำรวจ
คุณได้ครับ7 บาท
แป๊บนึงนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ แล้วนะครับผม
ไปเดี๋ยวไปแบ่งกันในรถ
อันนี้ตำรวจ
ตำรวจ
ครับ
ตำรวจครับ training อยู่ไหนครับ
238ครับ238
training คืออะไรครับไม่เข้าใจครับ
training ครับ training ครับไปตีคนอะ
ไม่รู้เลยครับเป็นตำรวจครับไม่ได้เป็น training ครับอันนี้พุ่งตรงครับไม่รู้จริงๆครับ
ตำรวจมันก็ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนหรือเปล่าครับ
เอ้า แล้วตำรวจที่ไหนเขาไปซ้อม training ครับผมไม่มีนะที่เนี้ย
238ครับ
อ้าว
รู้หรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ใช่คนสร้าง training ผมเป็นตำรวจถ้าถามว่าสอนอคุกตารางหรือว่าไอ้ข้าวดงข้าวแดงเงี้ยผมหาให้เอาไหม
ท่อแดงอยู่ตรงไหนครับท่อแดง
ในคุกในตารางครับเอาไหมไปไหม ไปไหมน่ะ
Let's go
เฮ้ยเมื่อกี้7 บาทใครได้ครับแบ่งเลย
ผมครับผม
238ครับ238
มันมีต้องไอดีด้วยเหรอ
98ครับ98
อุ้ยเฮ้ยของกูพี่เปาครับพี่เปาให้อะไรอ่ะเฮ้ย พี่เปา ของเงินสดพี่เปาของเงินโอนของเงินโอนไม่เอาของขวัญไม่เอาของขวัญไม่เอา มันหักเยอะไม่เอาของก็พี่เปาของ
มันไม่มีเลขขึ้นนะครับฮัลโหล
มันต้องเป็น1ไหมอ่ะต้องกดเลข1เลข2ไม่ใช่เหรอ เลข1เลข2
มันไม่ให้กดอะไรเลยครับ
ฮะ
เดี๋ยว
มันต้องลงมามันต้องลงมาต้องลงไหม ต้องลงมาลงมา โอ้มันมีหลอดให้ดูด้วยเว้ยแบบปั๊มยาปั๊มเกาะ แล้วก็เอาแบ่งคนละ2 บาท มันคลิกตัวบอกคลิกตัว ลูกศรขึ้นอ่ะ2 บาท
ได้ไหมครับ
ได้ครับได้แล้วได้แล้ว แล้วคนอื่นด้วย ที่นี่มันต้องมีเรียอะไรไหมเนี่ยเรียวคงเรียอาหารไหมเนี่ย7 บาทก็เอามันก็ตังเหมือนกันแหละ
มีน่าจะมีนะครับมีอาหารกับอาบน้ำด้วย
ใช่เหรอ อาบยังครับ
ยังไม่อาบน้ำวันนี้
ไอ้ตรงนี้คือ
ซ้ายมืออะ
ฝั่งขวา
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะมันคือเหมือนแบบเหมือนศูนย์กลางที่เขาต้องมารวมอะไรกันไม่รู้อ่ะ รถแอบวาร์ปอยู่ในแบบใช่ป่ะรถแอบวาร์ปอยู่เนี่ย คนไหนมันชุกชุมกันวะ ที่ไหนคนชุกชุมบ้างวะ โรงพยาบาลมันมีแต่หมอเด้
จุดฟาร์มครับจุดฟาร์ม
ฟาร์มไปที่ไหนบ้างครับ ฟาร์มที่ไหนบ้าง เขามีคนทำงานดำมั้งเนี่ย
ไม่ยังไม่มีนะครับ
ไม่เหรอ อุ้ยขับเร็วยังวะ รถมาแรงกว่ารถตำรวจด้วยรถพวกนี้
เอ้ย
อ้าวหยุดเลยครับหยุดเลย เดินข้ามถนนไม่ดูไฟแดงนะ เดินข้ามทำอะไรไม่ดูไฟแดงเอาไอ้คนนั้นไอ้คนนั้นไปไหนไอ้คนนั้นไปไหนไอ้คนนั้นไปไหน คุมกันเลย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 ใครหนีคุมกันเลย ฮัลโหลครับคุณหัวฟ้าอยู่เลยอยู่เลยอยู่เลยไม่ต้องยิงเมื่อกี้ครับคุณข้ามถนนไม่โดนไม่ข้ามไฟแดงนะเมื่อกี้ คุณรู้ไหมเนี่ย
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว
ไฟเขียวแล้วครับไฟแดงครับ
ไฟเขียวไฟเขียว
ไฟแดงครับ
ไฟเขียว
ไฟแดงครับคุณเถียงเจ้าหน้าที่นะ อันนี้คุณหนีนะต้องให้ผม
ความร่วมมือ
ต้องให้ผมต้องทำร้ายร่างกายคุณใช่ไหม
ครับอย่างเงี้ย
ให้ผมทำร้ายร่างกายคุณใช่ไหม ฮะคุณกระเป๋าเป้หัวฟ้า
เขียว
ไฟแดงครับ
เมื่อกี้ผมเถียงขาดใจเลยตอนผมวิ่งมา
เนี่ย
ไฟเขียวอ่ะ
ตอนแรกมันไฟเขียว
ไฟแดงครับ
ใช่
ไฟเขียว
ไฟแดงครับ
ผมเห็นนะผมเถียงขาดใจเลย
ไฟแดงครับ ไฟแดงครับ
ไฟเขียว
ไฟแดงครับ
จริงนะครับ
นี่เพิ่งเขียวนี่เพิ่งเขียวนี่
ไฟเขียว
นี่เพิ่งเขียว
เขียวทางไหน
เนี่ยขนาดเอ้าผมไม่ได้สอนคุณนะผมถามคุณหน่อยนี่ขนาดคุณแค่เดินนะขนาดคุณเดินอ่ะคุณยังฝ่าไฟแดงอ่ะแล้วถ้าคุณมีรถอ่ะคุณใช้ความไวแล้วมีเด็กแก่รถแดงข้ามถนนมาแล้วคุณใช้ความไวแบบฝ่าไฟแดงแล้วคุณไปชนเขาก่อให้เกิดเขาตายเอ้ยก่อให้เกิดเขาตุยมาเนี่ยคุณจะทำยังไงผมถามคุณหน่อย
ผมไม่ได้ใช้ความไวฝ่าไฟแดงนะผม
นี่คุณเถียงผมเหรอคุณยังเถียงเจ้าหน้าที่ที่มีรู้กฎหมายเหรอผมถามคุณหน่อย ฮะคุณเป็นประชาชนธรรมดาคุณต้องเชื่อคนที่ รักกุมกฎหมายสิ
แต่ว่าคุณตำรวจนี่หล่ออยู่นะครับเนี่ย
เอ้าผมปฏิบัติหน้าที่นะ
จอดรถแบบนี้เหรอ
ผมปฏิบัติหน้าที่ครับ
จอดรถแบบนี้เหรอ
ผมปฏิบัติหน้าที่
จอดรถแบบนี้เหรอ
ผมปฏิบัติหน้าที่ครับคุณเพราะว่าคุณไม่เข้าใจผมไง
ไม่เปิดไฟ
คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณมีรถอ่ะแล้วคุณฝ่าไฟแดงแล้วคุณไปชนคนอื่นอ่ะมันก่อให้เกิดอาชญากรรมมากขนาดไหน คุณไปชนหมาเขาอย่างเงี้ยหมาที่เขารักเลี้ยง7 ปีมาแล้วเขาตุยอย่างเงี้ยเขาเสียใจไหม
อันนี้เพิ่งเปิดบอลนะอันนี้คือ
ไม่เกี่ยวครับผมทำตามหน้าที่ครับ หน้าที่ของผมคือต้องดูแลประชาชนก่อนครับแล้วค่อยดูแลรถ
สอนอไหนครับเนี่ย
สอนอหนองแสงครับ
หนองแสงครับ
ครับ
บ้านไหนครับสอนหนองแสง
หนองแสงนครนายกครับ เอายังไงครับคือจะให้จะคือคุณทำผิดหลายรอบแล้วเมื่อกี้คุณก็เดินข้ามถนน ข้ามไฟแดงไม่รอไฟเขียว
ผ่าไฟแดงอ่ะอันน่ะข้างหลังเขาผ่าไฟแดงอ่ะไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ
ก็ผมคุยกับคุณอยู่ คุยกับคุณอยู่ ผมคุยกับคุณอยู่
ก็ผมไม่มีรถผมต้องวิ่งแต่เมื่อกี้มัน
แต่คุณวิ่งไฟแดงคุณไฟแดงครับคุณไฟแดงครับคุณจะเถียงเอาอะไรครับไฟแดงครับ
เอาตำรวจเพิ่งมาแต่ผมตอนมามันไฟเขียวอะตำรวจ
อ้าวแล้วสุดท้ายตอนคุณอยู่ตรงกลางถนนมันไฟอะไรครับ ไฟแดง
ก็มันเพิ่งไฟแดงไปเอาโอ้โห
อ้าวแล้วโทษใครครับมันโทษใครต้องโทษใครโทษผมไหม
ไฟแดงก็ต้องหยุดครับ
เอาคือถ้าผมหยุดกลางถนนอ่ะแล้วมีคน
ไม่เกี่ยวครับตามกฎหมายครับไฟแดงคุณต้องหยุดครับถึงจะกลางถนนกลางอะไรมันก็ต้องหยุดครับไฟแดงปั๊บคุณต้องยืนอยู่ตรงกับที่
ใช่ครับ
เหมือนเพลงเคารพธงชาติอ่ะ คุณไม่ทำถ้าคุณไม่ทำตามกฎหมายถ้าคุณแหกกฎอ่ะแล้วกฎมันจะมีไว้ทำไม ฮะคุณเกิดมาเนี่ยคุณไม่อยู่ในกฎเกณฑ์เนี่ย คุณจะเป็นประชาชนทำไมทำไมคุณไม่ไปเกิดไปเป็นพวกแมงสาบอยู่ในท่อเกิดไปเป็นหนูอยู่ในท่อให้มันแหกกฎให้ทำไมตำรวจจะมีไว้ทำอะไรประชาชนจะเกิดมาทำไม ฮะสอนอจะมีไปเพื่ออะไร
จริงครับ
แล้วผมแหกกฎตรงไหนเอาถ้าผม
ก็คุณแหกกฎเพราะว่าคุณเดินเดินเดินไอ้นี่ครับเดินตอนไฟแดงไง คุณไม่เข้าใจอะไร
แสดงว่าคุณตำรวจไม่เป็นห่วงชีวิตประชาชนนะถ้าผมยืนอยู่แล้วมีใครขับรถมาชนผมนะ
ผมเป็นห่วงกฎหมายและเป็นห่วงประชาชนครับถ้าประชาชนอ้าวผมถามหน่อยถ้าคุณเปิดไฟแดงตรงเนี้ยไฟแดงตรงเนี้ยแล้วคุณยืนอยู่ตรงเนี้ย และฝั่งนู้นก็ไฟแดงรถก็ต้องหยุดถ้าทุกคนทำตามกฎหมายมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงเลยครับ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ
มันซ้ายผ่านตลอดป่ะผมยืนตรงนั้นแหละแล้วผมซ้ายผ่าน
ซ้ายอะไรครับคุณเดินมาขวาครับคุณเดินมาขวา
เอ้าผมอยู่เนี่ยแล้วมันซ้ายมาจากตรงนู้นอ่ะมันก็ชนผม
คุณอยู่กลางถนนมันไม่มีหรอกครับที่เป็นซ้ายนี่คุณเถียงไหมคุณจะไปปรับทัศนคติ ในคุกไหม คุณอยากกินข้าวแดงไหม
ไม่ได้เถียงผมแค่บอกความจริงผมไม่ได้เถียงครับ
ไม่ครับไม่ได้ครับนั้นผมต้องปรับคุณนะถ้าคุณไม่รู้เรื่อง ผมปรับคุณคนละ10 บาท
ทุกคนขับรถ
เอาแล้วใครเนี่ยใครขับรถเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยจอดฟุตบาทเนี่ยผมจับนะ
เอา แล้วแบบนี้
ผมจับนะ คุณเห็นปืนในมือผมไหมผมสามารถลงมือคุณได้เลยนะ
เอาไงครับ
รบกวนลงนะครับผม จ้าครับแต่ปรับก่อน
เดี๋ยวเคลียร์เคสก่อนเดี๋ยวเคลียร์เคสเดินก่อนเดี๋ยวเคลียร์เคสเดินก่อนเคลียร์เคสเดินก่อนคุณไปปรับเลยคุณปรับคนละ10 บาท สี่คน40 บาท
โอ้แม่ผมให้มาซื้อลูกอมก็10 บาทแล้วผมจะเอาไปซื้อลูกอมอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับคุณทำผิดกฎเอง
คุณทำผิดกฎหมายนะ
คนละ10 บาทไปหัวแดงจับ เอ้ยหัวแดงเอาตังค์มา
หัวดำไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
หมวกแดงครับ
หมวกแดงครับ
อันนี้คือหมวกตำรวจแน่เหรอ
ใช่ครับ
ตามยศครับ
อันนี้ยศไหนครับ
ตำรวจยุโรปเขาใส่กันอย่างนี้ครับ
หมวกนี้ตำรวจยศไหนครับ
ไม่ต้องถามครับเอาเงินมา10 บาท
เอาตำรวจปลอมหรือเปล่าจะถามไม่ได้
อ้าวปลอมแล้วเอ้าผมมีอาวุธ
ผมมีบัตรนะครับ
ผมมีลูกซองนี่คุณกำลังหมิ่นประมาทคุณอยากจะโดนอีกใช่ไหม
หมิ่นประมาท
อาจจะเป็นบีบีกันก็ได้ไม่ผม
คุณหมิ่นประมาทอีกเหรอ
ต้องถามหรือเปล่า
อย่าเพิ่งนะจอดให้เป็นที่นะครับจอดขอบวงหน่อยจอดขอบทางหน่อยจอดขอบทางด้วย
เอามาก่อนครับ20
ยศอะไรครับ
40
40 ครับใช่
คุณยศอะไรครับคุณยศอะไรครับ
40
ยศดาวครับ
มีบัตรตำรวจไหมครับ
มีอยู่แล้วครับ
ไหนครับบัตรตำรวจผมขอบัตรนะ
ผมตำรวจจริง
อ่ะกูโชว์บัตรให้เขาเลยก็มันมีกายแล้วมันมีแล้ว
จ่าครับเดี๋ยวเคลียร์ต่อเลยครับจ่า
ใช่ไหมมันมีโชว์อยู่แล้วปะ
มันโชว์ไม่ได้ครับจ่าทำไงเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ต่อเลยครับคนนี้
อ้าวตำรวจปลอมนะเนี่ยไม่มีบัตรตำรวจปลอมนะเนี่ย
มันขึ้นบั๊กอยู่เหรอ เอ้า ผมตำรวจจริงครับให้ผมล็อกคุณไหม
อ้าวผมแจ้งลุงผมนะผมแจ้งลุงผมนะเอา
คุณถูกกว่าเนี่ย ลุงชื่ออะไร ลุงคุณชื่ออะไร
เต้าครับชื่อเต้าครับ
เฮ้ย สวยแล้วเรา
เฮ้ย
ผบ.
เอาไงครับจ่าอย่างเงี้ย
ตร. คลองเตยครับ
มึงไปเรียกลุงมาเลยกูจะจับลุงมึงด้วยไปมึงไปเรียกลุงมาด่วนเลยไป
เออจะยิงลุงด้วยเลย
ลุงมึงไอ้เต่าไอ้ตรงไอ้เต้าไปกูจะจับให้ด้วย
เออ
ลุงผมป่วยครับลุงผมอยู่ในโรงพยาบาล
กูจะรวบทั้งหลานทั้งลุงเลย
เออ
ใครก็ไม่รู้ไอ้เต้าเนี่ย
ลุงผมป่วย เอา
ลิงดึงลิ้นหลุดเลย
ผบ.เต้า
นั่นแหละกูจะรวบทั้งผบ.เต้าทั้งมึงด้วยสองคนอะไปทั้งคู่อะกูจะเอาคู่เลย
เออ พี่กูจะรูดไส้เนี่ย
ไป
พ่อผมอยู่โรงพยาบาล
พี่กูจะรูดไส้เนี่ยเอา
เฮ้ย
เอามาก่อนครับ 40ตอนนี้
พ่อไปผอหมอเหรอ
อันนี้ตำรวจเก๊ป่ะครับ
ไม่เป็นมะเร็ง
ไปมึงเดี๋ยวกูปล่อยมาแล้วกูปล่อยมาแล้วไปสงสารสัตว์ชีวิตน่าสงสารไป
พ่อผมเป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาล ขอบคุณครับ
เอ้ยจ่าครับเดี๋ยวคดีต่อไปนะ
ไอหัวฟ้าไอหัวฟ้าไอหัวฟ้า จ่ายไหมคุณจะจ่ายไหมหัวฟ้า
40นะครับ
เอาหัวฟ้าแกล้งมึนนะหัวฟ้าแกล้งมึนนะ หัวฟ้าแกล้งมึนนะจอบนะทำร้ายร่างกายนะ ตำรวจทำร้ายร่างกายคุณนะ
ทางแยกแตกลายของชาย
เอาไงจ่า
วัยหนุ่ม
มันใช้ไม่ได้เหรอ
มาตังมา
ยังไงครับคุณยังไงเนี่ยคดีคุณเนี่ยยังไม่ผ่านเลยนะ
เอาขโมยรถจ้า
ทางคุณ
โอเคเขาให้เราละ
โอเคครับ
ขโมยครับขโมยขโมย
ต่อไปนะครับเคลียร์ต่อเลยครับจ่า
หมวกขาวเนี่ยครับ เขาจะขับรถอะครับเมื่อกี้
เลยรถ โอเคไปแล้วครับเดี๋ยวรถสีขาวขอเตือนนะครับอย่าขับรถขึ้นฟุตบาทนะครับมันจะเป็นอันตรายกับคนเดินนะครับแต่ไม่ปรับครับ
อะไรคือฟุตบาทครับ
ต้องหามาตราที่เท่าไหร่ครับ
มาตรา948 98 34 15นะครับ
ครับชื่อว่ามาตราอย่าแซมแลม
ครับ ครับผมก็ขอให้ประชาชนทำตามกฎด้วยนะครับอย่าแหกกฎกันมากนะครับ
สวยครับจ่าปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ดีนะ
ใครมันเดินวนอีกแล้ว
แบบประชาชนคงแบบ ดีใจทั้งเมืองครับจ่า
จริงครับจริงครับ
วิ่งกลางถนนน่ะเขาวิ่งกลางถนนน่ะ
ก็ไม่จับทำไมครับ
วิ่งกลางถนน
ก็การถนนไม่มีไฟแดงครับไม่มีไฟเขียวก็ทำถูกกันนี่ครับ
ฮะ
ทำไมครับแล้วผมต้องไปจับเขาเรื่องอะไรอ่ะ
คือผมต้องวิ่งกลางถนนเหรอ
ก็วิ่งกลางถนนไม่มีไฟแดงไฟเขียวอ่ะมันผิดอะไรครับก็คุณวิ่ง
เอ้า
ทางม้าลายมันมีไฟแดงไฟเขียวแต่เขาวิ่งกลางถนนไม่มีไฟแดงไฟเขียวมันก็ถูกนี่ครับ
จริงครับ
จะไปจับเขาเรื่องอะไรอ่ะ
ต่อร้องต่อเถียงนะครับอันนี้เอาไง
คุณเข้าใจในกฎหมายเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมทำบ้างครับถ้างั้นนะ
เข้าใจอะไรไหมเนี่ยครับ
อย่าจี้จ้าบอย่าจี้จ้า
เข้าใจครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
โอเคครับ
ตำรวจหล่อเนี่ยคุณนะ
ขอบครับขอบครับเดี๋ยวไปทำปฏิบัติหน้าที่ก่อน
เอาจ่าฉลับรถ
เฮ้ยไปพูดอะไรวะ เดี๋ยวเราไปตรวจนอกเมืองบ้างดีกว่า ในเมืองเราพอแล้วเอ้ย
ได้ครับ
เอ้ย
ไม่ได้เข็มขัดอะไร
แห้งมั้งเนี่ย อ้าวจ่าตาย
เอาชุบได้ชุบได้มีที่ชุบเอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาให้หมอ
เอาตายคาที่
ปล่อยครับ
ที่ชุบดีกว่า